วันนี้เราก็จะพามาเที่ยวศรีราชากันนะครับ จังหวัดชลบุรีนะ อันนี้เราก็อยู่ที่พัก Oakwood นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คอินกันนะครับ ก่อนเดินจากที่จอดรถนะ แล้วก็เจอพนักงานนะ ให้บริการดีมากเลยก็มาหยิบกระเป๋าเราไปเตรียมไว้ให้นะ แล้วก็เดี๋ยวก็ เราก็จะไปเช็คอินกันนะครับ อันนี้Oakwood นะ เราจองผ่านแอป agoda มานะครับผม เป็น แอปที่เราใช้ประจำเลยนะครับ เป็นคือที่นี่เราจะพักที่เป็น ห้องพัก one bedroom premium นะครับผม เป็นวิวทะเลนะ 55 ตารางเมตร แล้วก็มีพร้อมอาหารเช้าเลย เราก็ไปเช็คอินนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับผม ก็กรอกเอกสารนิดหน่อยให้กับทางโรงแรมนะครับผม แล้วก็เตรียมตัว พนักงานก็เนี่ยครับ พา เรามาที่ลิฟต์นะ แล้วก็เอากระเป๋าเรามาส่งที่ห้องนะครับผม วันนี้เราก็มานอนอยู่ ที่ชั้น 23 นะครับ แตะคีย์การ์ดเข้าไปได้เลย นี่ครับ ห้องใหญ่มากครับ เป็นห้องสไตล์ คอนโดนะครับผม 1 one bedroom เนาะ ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งในห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีชักโครกที่เป็นแบบแนวญี่ปุ่นนะ แบบเป็นกดไฟฟ้าหมดเลย แล้วก็ อ่างอาบน้ำฝักบัวทุกอย่างน้ำแรงดีมากเลย อันนี้ชอบมากเลย เดี๋ยวเราจะพามาดู สิ่งอำนวยความสะดวกของโรงแรมนะครับ เนี่ยมีเตา มีอะไร แล้วจานชามช้อนหม้ออะไรทุกอย่างนี่เราสามารถขอทางโรงแรมได้เลยนะ บริการฟรีเลยครับผม เนี่ยตู้เย็นอย่างใหญ่เลย แล้วก็มี เครื่องซักผ้าด้วยนะครับ นี่ใคร เสื้อผ้า แบบมาพักหลายวันนะ ก็สามารถซักผ้าได้รีดผ้าได้นะครับผม มีอุปกรณ์พร้อมทุกอย่างเลย เดี๋ยวเราไปดูวิวด้านนอกกันนะครับ นี้วิวก็จะเป็นเกาะลอยนะครับผม เกาะลอยจังหวัดศรีราชา เอ้ย จังหวัดชลบุรีนะ พูดผิดนะครับผม วิวนี่ครับผม นี่เราก็ใช้กล้อง 360 นะ อันนี้มาดูกิจกรรมภายในโรงแรมนะครับผม หลักๆเราอันนี้เราไปแอบถ่ายมานะครับผม แว็บเดียวครับ 1 วงสวิงแล้วเราก็มาดูที่ ห้องฟิตเนสกันต่อเลย ฟิตเนสก็เป็นฟิตเนสแบบ ห้องใหญ่นะ นี่สระว่ายน้ำมีทั้งของผู้ใหญ่แล้วก็มีของเด็กนะ เด็กๆก็สามารถมาว่ายน้ำกันได้ อันนี้น้องภูมินะ ก็พามาเล่นห้องคิดขับนะ มาเล่นของเล่น แก้เบื่อกันก่อน นี่ครับ มีบ้านบอลนะ มี บ้านจำลองนะนี่ครับภายในนะผม นี่มาบ๊ายบายให้ หนึ่งที แล้วก็เล่นสไลเดอร์ต่อเลย ลองมาพักกันที่นี่ดูนะครับ เราจะติดใจนะ ตอนนี้เรามาหลายครั้งละโรงแรมนี้ แล้วก็มาดูน้องภูมิต่อนะ เดี๋ยวก็นี่เลยไปกระโดดลงบ้านบอลเลย นอนไปแล้วเรียบร้อย ใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง BirdCanDo ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อก็ติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ